ปริศนาการตายของชายลึกลับ ประเทศออสเตรเลียมีคดีการตายประหลาดคดีหนึ่งที่บ้านเราอาจไม่คุ้นหูนัก คดีนั้นถูกเรียกว่าปริศนาแห่งโซเมอร์ตันแมน แม้ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้จัก หากแต่ถ้าได้ฟังเนื้อหาแล้ว ก็อาจจะพบว่ามันเป็นคดีลึกลับที่น่าพิศวงอีกคดีหนึ่ง เช้าวันหนึ่งเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีชายคนหนึ่งเล่นน้ำทะเลกับเพื่อนๆได้สังเกตเห็นชายคนหนึ่งว่า เขายังคงนอนนิ่งในท่าเดิม เหมือนที่เขาเห็นเมื่อคืน ด้วยความสงสัยจึงเดินเข้าไปตรวจสอบ แล้วก็พบว่าชายคนนั้นไม่หายใจเสียแล้ว การชันสูตรศพก็ยิ่งพบเรื่องประหลาด ชายที่พบเป็นศพนั้น น่าจะเป็นชาวอังกฤษอายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี สูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ดวงตาสีน้ำตาลอ่อน มือบ่งบอกว่า เขาเป็นคนที่แข็งแรง รูปร่างกล้ามเนื้อบ่งบอกว่า เขาน่าจะเป็นนักเต้นบัลเล่ต์หรือไม่ก็เคยเป็นนักกีฬามาก่อน แต่ที่แปลกคือ พวกเขาไม่สามารถหาสาเหตุการเสียชีวิต ไม่มีร่องรอยบาดแผล ไม่มีสารพิษในร่างกาย ร่างกายสะอาดเกลี้ยงเกลา หัวใจเป็นปกติ สมองไม่ได้กระทบกระเทือน ไม่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยใดๆทั้งสิ้น แม้ว่าแพทย์จะเชื่อว่าการเสียชีวิตอาจไม่ตายตามธรรมชาติ แต่มันไม่สามารถอธิบายได้อยู่ดีว่า เสียชีวิตจากอะไร อาจเป็นพิษที่มีผลต่อระบบประสาท หรือถ้าเป็นพิษจริง ปัญหาคือเขาได้รับพิษตอนไหน เพราะพยานก็เห็นชายคนนั้น ยังปกติดีอยู่ที่ชายหาด ก่อนที่จะเสียชีวิตในวันรุ่งขึ้น และที่แปลกยิ่งกว่า คือพวกเขาไม่สามารถระบุได้เลยว่า ชายผู้ตายนั้นเป็นใคร เป็นคนชาติอะไร มาที่นี่เพื่ออะไร ไม่มีหลักฐานใดๆที่ระบุชื่อชายคนนี้เลยแม้แต่น้อย ในตัวผู้ตายไม่มีอะไรเลย นอกจากตั๋วรถไฟยังไม่ได้ใช้ ตั๋วรถประจำทาง บุหรี่และไม้ขีด แต่ไม่มีกระเป๋าสตางค์ ไม่มีเงินติดตัวแม้แต่แดงเดียว ป้ายยี่ห้อเสื้อและกางเกงถูกเลาะออกหมด ที่สำคัญ แม้จะมีการประกาศพบศพชายนิรนามออกไป ก็ไม่มีใครมาติดต่อขอดูศพเลยสักคน ตำรวจถึงทางตัน เพราะไม่รู้จะสืบสวนตรงไหน จนกระทั่งวันที่ สิบสี่ มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ตำรวจได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟอดิเลดว่า ได้พบกระเป๋าเดินทางสีน้ำตาล ที่ฉลากถูกลบออก ซึ่งเป็นของชายนิรนามที่เป็นข่าว ซึ่งชายนิรนามได้ฝากกระเป๋าเดินทางที่ห้องรับฝากสัมภาระ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน แต่ไม่มารับคืน เมื่อมีการเปิดกระเป๋าเพื่อค้นหาตัวตนของชายนิรนาม ก็พบว่าภายในกระเป๋า ส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้าและของใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นต้นว่ารองเท้าแตะคู่หนึ่ง เสื้อคลุมอาบน้ำ กางเกงขายาว ชุดนอน เครื่องโกนหนวด ไขควงของช่างไฟ มีดหั่นเนื้อ แต่ที่ผิดปกติก็คือ เสื้อผ้าล้วนแล้วแต่ถูกลบป้ายยี่ห้อออกไปทั้งสิ้น ราวกับว่าไม่ต้องการให้คนภายนอกทราบตัวตนที่แท้จริงของเจ้าของกระเป๋า แต่ก็มีโชคอยู่บ้าง เมื่อตำรวจพบว่ามีคำว่าคีน เขียนบนคอเสื้อยืด ถุงใส่ผ้า และชื่อทีคีน เขียนบนเนคไท ซึ่งน่าจะเป็นชื่อของคน แม้ว่าตำรวจจะพยายามตามหาที่อยู่ หรือที่พักของชายคนนี้ก่อนที่จะเสียชีวิต ด้วยการตรวจสอบบันทึกรถไฟ ก็พบว่าชายนิรนามได้เดินทางรถไฟข้ามคืน จากเมลเบิร์น ซิดนีย์ หรือไม่ก็พอร์ตออกัสตา ส่วนชื่อทีคีน ตำรวจหาความเป็นไปได้ การสืบสวนโยงไปถึงกะลาสีเรือทอมคีน หากแต่เขาไม่ใช่ชายนิรนาม ทำให้การสอบสวนถึงทางตันอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม เรื่องยังไม่จบเพียงเท่านั้น ประมาณช่วงเดือนเมษายน มีการพบม้วนกระดาษเศษเล็กๆ ซ่อนอยู่ในกระเป๋ารับของกางเกงชายนิรนาม บนกระดาษมีตัวพิมพ์คำว่า ทาแมมชุก มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ทำให้ไม่มีใครแปลออก ตำรวจต้องเชิญเจ้าหน้าที่ห้องสมุดมาแปลข้อความ หลังจากแปลก็พบว่า มันเป็นวลีที่แปลว่าสิ้นสุด หรือจบบริบูรณ์ มันเป็นภาษาเปอร์เซียที่พบในหน้าสุดท้ายของโคลงรุบัยยาต ประพันธ์โดยโอมาคายาม เมื่อ เก้าร้อย ปีก่อน ตำรวจพยายามสืบหาเศษกระดาษดังกล่าว เพราะวิเคราะห์แล้วเศษกระดาษน่าจะฉีกจากหนังสือที่ไหนสักแห่ง ในที่สุดตำรวจก็สืบพบว่า ม้วนกระดาษคำว่าทามานชุด ถูกฉีกออกมาจากสำเนาหนังสือ เดอะรุบัยยาต แปลโดยเอ็ดเวิร์ดฟิตเจอราร์ด ฉบับพิมพ์ครั้งแรก จากโรงพิมพ์แห่งหนึ่งในนิวซีแลนด์ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ต่อมาก็มีคนแจ้งว่า เขาพบหนังสือดังกล่าวอยู่บนเบาะหลังรถของเขา ที่จอดอยู่โดยไม่ได้ล็อกประตู ที่ท่าเทียบเรือของถนนกีเนต เมื่อคืนวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด มันเป็นช่วงเดียวกับที่พบชายนิรนามที่ชายหาด เมื่อตำรวจตรวจสอบหนังสือกับกระดาษที่พบ ก็พบว่าข้อความดังกล่าวนี้ ฉีกมาจากหนังสือนี้จริง โคลงรุบัยยาตของโอมานคายาม จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตให้เต็มที่ และไม่มีคำว่าเสียใจเมื่อมันจบลง ทำให้ตำรวจสันนิษฐานว่า ชายนิรนามคนนี้จะฆ่าตัวตายด้วยยาพิษ แม้จะไม่มีการพบหลักฐานร่องรอยของยาพิษก็ตาม ตำรวจก็พบเรื่องแปลกอีก ที่ด้านหลังของหนังสือ มีตัวอักษรเขียนด้วยดินสอห้าบรรทัด ซึ่งมันแปลไม่ออกเลยว่า มันคืออะไร แม้ว่าตัวอักษรหลายตัวจะเขียนไม่ค่อยชัด เป็นต้นว่าตัวอักษรสองบรรทัดแรก ดูไม่ออกเลยว่าเป็นตัว M หรือตัว W แต่ตำรวจก็สามารถวิเคราะห์ได้ถึงลักษณะลายนิ้วมือจนได้ว่า อักษรตัวแรกบรรทัดแรก คือตัว W และอักษรตัวแรกบรรทัดที่สองคือตัว M แต่ที่แปลกก็คือ บรรทัดที่สอง M L I A O I มีเส้นขีดเหมือนขีดฆ่าเอาไว้ แม้ตัวอักษรตัวสุดท้ายจะเหมือนตัว L แต่ตำรวจวิเคราะห์แล้วน่าจะเป็น I มากกว่า ในตอนแรกๆนั้น ตำรวจคิดว่ามันเป็นภาษาต่างประเทศ จนกระทั่งมาทราบที่หลังว่ามันเป็นรหัสลับ และมันลับมากถึงขนาดส่งให้กับผู้เชี่ยวชาญด้านการถอดโค้ดวิเคราะห์ ทั้งกรมกลาโหมออสเตรเลีย หรือแม้แต่อังกฤษและอเมริกาแล้วก็ตาม มันก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ว่า มันคือรหัสอะไร นอกจากโค้ดลับแล้ว ตำรวจยังพบหมายเลขโทรศัพท์ในด้านหลังของหนังสือ เมื่อสืบสวนก็พบว่า เจ้าของหมายเลขคือมิสทอมสัน เป็นอดีตนางพยาบาลที่อาศัยอยู่ในเมืองกีเนต ซึ่งอาศัยอยู่ไม่ห่างจากจุดที่พบศพชายนิรนาม ห่างประมาณ สี่ร้อย เมตร มิสทอมสันให้การว่า ขณะที่เธอกำลังทำงานอยู่ในโรงพยาบาลรอยัลนอร์ทในซิดนีย์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ได้รู้จักกับนายทหารเรือคนหนึ่ง ชื่ออัลเฟรดบ็อกซอล เธอมอบหนังสือรูปใบยาให้กับเขาเล่มหนึ่ง แต่มันไม่ใช่ฉบับพิมพ์ครั้งแรก มันเป็นฉบับพิมพ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ หลังสงครามสงบ เธอก็ย้ายมาอยู่เมลเบิร์นและแต่งงาน ต่อมาอัลเฟรดเขียนจดหมายมาหาเธอ และเธอได้บอกกับเขาว่า เธอแต่งงานแล้ว ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย เธอยังเสริมอีกว่าช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ก็มีชายลึกลับแปลกหน้าคนหนึ่ง มาถามเพื่อนบ้านเกี่ยวกับตัวเธอ นั่นทำให้ตำรวจเชื่อว่าชายนิรนามน่าจะเป็นอัลเฟรดนั่นเอง เขาได้พยายามติดต่อเธอ แต่ไม่ทราบชื่อแต่งงานของมิสทอมสัน ตำรวจเชื่อว่าอัลเฟรดบ็อกซอลน่าจะเป็นชายนิรนามที่ตายที่ชายหาด คดีคงคลี่คลายในไม่ช้า หากแต่ตำรวจก็พบทางตันอีกครั้ง เมื่อพบว่าอัลเฟรดยังมีชีวิตอยู่ เขาอยู่ที่ซิดนีย์ อีกทั้งยังมีหนังสือรูปใบยาดที่มิสทอมสันมอบให้ อีกทั้งมิสทอมสันและอัลเฟรดปฏิเสธว่าไม่รู้จักชายนิรนามคนนี้เลยแม้แต่น้อย แต่ทำไมชายปริศนานี้จึงมีหมายเลขโทรศัพท์ของมิสทอมสัน และเดินทางไปสืบเรื่องของเธอ ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไม่นาน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ศพชายนิรนามถูกฝังในสุสานเวสเทเลสของแอดิเลดในฐานะศพอนาถา ท่ามกลางปริศนามากมายของชายนิรนามที่ตำรวจไม่สามารถตอบได้ว่า เขาคือใคร มาที่ชายหาดเพื่ออะไร และสาเหตุของการตายของเขาคืออะไร หลังจากเขาเสียชีวิต ก็มีเบาะแสเล็กน้อยเกี่ยวกับชายนิรนาม เมื่อมีเบาะแสหลายอย่างที่จะตามหาตัวจริงของชายนิรนาม หากแต่ตำรวจไม่ประสบความสำเร็จมากนักในการสืบสวน จนเวลาล่วงไป หกสิบ ปี ก็ไม่มีความคืบหน้า ทางด้านรหัสลับนั้น ในปี สองพันสี่ ได้มีคนไขรหัสลับได้ แต่ที่ไขเป็นเพียงบรรทัดสุดท้ายของรหัสลับ ซึ่งน่าจะเป็นคำย่อว่า It's time to move the South Australia Mosley Street มันเป็นเวลาที่ต้องย้ายไป South Australia ถนนมอสลีย์ ซึ่งอดีตนางพยาบาลมิสทอมสันก็อาศัยอยู่ใกล้ๆที่ดังกล่าว แม้จะเชื่อว่ารหัสลับที่พบที่กระเป๋ากางเกงลับของชายนิรนาม น่าจะเป็นตัวเลขไม่ใช่รหัสลับ แต่เนื่องด้วยตัวเลขมันเป็นเทคนิคเฉพาะสำหรับบุคคล ดังนั้นมันไม่ได้ช่วยอยู่ดีว่า บรรทัดอื่นๆของรหัสลับนั้นแปลว่าอะไร มีทฤษฎีหนึ่งที่ค่อนข้างเวอร์ที่อธิบายพฤติกรรมประหลาดของชายนิรนาม กล่าวคือช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเวลาตึงเครียดของสงครามเย็น และนั่นเองทำให้มีข่าวลือว่า ความจริงแล้วอัลเฟรดบ็อกซอลทำงานสืบราชการลับให้กับกองทัพเรือ ส่วนชายนิรนามนั้นเป็นสายลับของโซเวียตที่ตามสืบหาตัวอัลเฟรด แต่กองทัพเรือออสเตรเลียไหวตัวทันเสียก่อน จึงได้สังหารเขาด้วยการวางยาพิษ ก่อนที่เขาจะเข้าใกล้ตัวอัลเฟรด ปกติแล้ว ยาพิษสำหรับวงการสายลับนั้น มักเป็นประเภทไม่ทิ้งร่องรอยอยู่แล้ว และนั่นเองก็เป็นสาเหตุหนึ่งทำให้ไม่พบสาเหตุของการตายของชายนิรนาม นอกจากนี้ยังมีอีกทฤษฎีหนึ่ง คือเขาอาจฆ่าตัวตาย หรือไม่ก็ถูกสะกดจิต ซึ่งอาจเป็นไปได้ แต่อย่างหลังนั้นมันค่อนข้างน่าเหลือเชื่อไปหน่อย หลายปีผ่านไป โลกเราเปลี่ยนไปค่อนข้างมาก เมื่อเทคโนโลยีเริ่มเข้ามามีบทบาทในการสืบสวนมากขึ้น โดยในปี สองพันเก้า ทีมมหาวิทยาลัยแอดิเลด นำโดยศาสตราจารย์ดีเล็กแอบบอต เริ่มหยิบคดีชายนิรนามนี้มาวิเคราะห์หาคำตอบอีกครั้ง ตอนแรกพวกเขาพยายามหาสาเหตุการตายของชายนิรนาม ผลการวิเคราะห์มีความเป็นไปได้ว่า สารพิษนั้นน่าจะเป็นบุหรี่ที่เขาสูบ ซึ่งจากรายงานของพยาน ก็ได้เห็นชายนิรนามสูบบุหรี่ไม่นานก่อนที่จะเสียชีวิต ซึ่งชายนิรนามนั้นอาจได้รับพิษแบบไม่รู้ตัว ซึ่งเรื่องบุหรี่นี้น่าเสียดายที่ไม่ค่อยได้รับความสนใจจริงจังนัก เพราะหากระบุแหล่งที่มาของบุหรี่ได้ อาจพบเบาะแสใหม่ เพราะเวลานั้นบุหรี่มีราคาแพงมาก การจะได้บุหรี่มานั้น อาจมีแหล่งเฉพาะที่ขาย มีการวิเคราะห์ที่น่าสนใจอีก เมื่อมีการวิเคราะห์เกี่ยวกับโครงสร้างใบหูของชายนิรนาม พบว่าลักษณะใบหูของเขาไม่เหมือนคนทั่วๆไป ช่องหูส่วนบนของชายนิรนาม มีขนาดใหญ่กว่าช่องหูส่วนล่าง ซึ่งคนผิวขาวเพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มีหูแบบนี้ การสืบสวนต่อมา มีการวิเคราะห์ว่ามีความเป็นไปได้ไหมว่า ชายนิรนามคนนั้นอาจเป็นลูกลับๆของอัลเฟรดบ็อกซอล ไม่ก็มิทอมสัน ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ ดังนั้นจึงมีการขอให้ขุดศพเพื่อตรวจสอบ ดี เอ็น เอ เทียบกัน หากแต่ในเวลาต่อมาก็ถูกปฏิเสธ ทุกวันนี้ปริศนาแห่งโซเมอร์ตันแมนยังคงลึกลับ และหลายฝ่ายพยายามที่จะหาคำตอบ แม้เวลาจะผ่านไปนานกว่า หกสิบ ปีแล้วก็ตาม ฝากกดติดตามแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ